และตอนนี้นะคะ พวกเราถูกภูเขาล้อมไว้หมดแล้วค่ะ
เทือกเขาคอเคซั
ค่ะ
ส นี่คือแบบฝนตกนะคะ คือเราไม่กลัวฝนกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เราเดินขึ้นมากันแบบ
เดินขึ้นมาลุยฝนมากเลยค่ะ ทั้งคนทั้งแบบโคลนแฉะอะไรแฉะคือเราก็ลุยขึ้นมาเลย
ไม่ว่าจุดมุ่งหมายเราจะไกลแค่ไหนแต่เราจะไปให้ถึงนะคะ
ให้ถึงปลายทางค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ไปต่อค่ะ
ต้อง เดินขึ้นอีกประมาณ 1,900 นะคะ ซึ่งทางก็ค่อนข้างสูงชันมากค่ะ ไปดูเลยนะคะ ว่าทางจะสูงชันขนาดไหน ขอถ่ายแป๊บนึง
ตรงนี้นะคะ